เล่าอะไรให้ฟัง <laughs> ที่ตลาดสำเร็จใช่ไหมจะมีไก่ย่างห้าดาวอยู่นะ <laughs> มีไก่ย่างห้าดาวอยู่หน้าตลาด แล้วเราก็จะซื้อจะเป็นร้านขายกระดาษเลยนะร้านใหญ่เลยนะแล้วข้างหน้าก็จะมีตลาดสำเร็จนะ ตรงข้ามกับ วัดสุทธาวัดวัดอะไรสักอย่างตรงตลาดสำเร็จใครรู้จักตลาดสำเร็จบ้าง เราจะมาลงตรงนั้นนะเอออ๋อเราเดินสายในนะสมัยก่อนเราต้องเดินเดินจากสายนอกเข้าสายในมาเรียนดาวคะนองอะตอนนั้นเป็นช่วงที่แม่ไม่ตังค์ก็ยอมลำบาก อ่า ก็เราไม่ใช่คนรวยอยู่แล้วไง เข้าใจไหมล่ะก็เรียนลำบากได้ไม่ได้รู้สึกอะไรถามว่า มีอะไรที่ดีกว่าคนอื่น อ๋อ เอางี้ไหมมงคลชีวิตของพระพุทธเจ้าก็คือของในหลวงนี่แหละทุกรัชกาลจะสอนเป็นไม่รู้นะแต่รัชกาลที่เก้าก็บอกว่าอย่างในหลวงพระก็จะสอนว่ามงคลชีวิต ได้ตังค์มาเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> มงคลชีวิตก็มี คงแก่การเรียน แล้วก็อุปการะครอบครัวพ่อแม่ใช่ปะอุปการะครอบครัวตัวเองนั่นแหละแล้วก็รู้ก็จะมีคนเวลาอะไรเงี้ยลองไปอ่านมงคลชีวิตดูดิสิบประการคงแก่การงานสันโดษสันโดษคือพระพุทธเจ้าไงเหมือนกับว่ามีแนวทางให้ว่ากษัตริย์เป็นพุทธเจ้าใช่ค่ะใช่เลยพระพุทธเจ้าก็คือว่าต้องสันโดษใช่ปะ สันโดษคืออยู่ตัวคนเดียวก็เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีไม่เหมือนคนอื่นใช่ปะล่ะเราคิดแบบนี้ไงแต่เราเป็นแค่คนธรรมดาเขาจะปะเราไม่ทราบว่าเชื้อสายกษัตริย์เป็นยังไงก็คือที่กลัวตายใช่ปะกลัวตายคือคนทั่วไปแต่เราตายได้ไงถามว่าทำไมถึงตายได้ถามว่าพูดอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าคนคิดจะฆ่าฆ่าได้ไหมก็ฆ่าได้แต่ถามว่าแต่เราพูดไปแล้วไงอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากอ่านใจเข้าใจปะ ในหลวงก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากสั่งเท่านั้นแต่โชคดีที่เป็นเชื้อสายของกษัตริย์โดยตรงไงมีคนโทรมา